สวัสดีครับท่านผู้ชมต้องเปิดหน้าให้ท่านผู้ชมเห็นสักหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจำไม่ได้ว่าพิธีกรคนนี้มาจากไหนเอาละฮะวันนี้ผม ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ ติดตามชมทีวีกันไปนะฮะฟังเพลงกันไปดูทีวีเปิดหรือว่าดูสาระน่ารู้ที่น่าสนใจถ้าท่านไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้สังเกตได้ว่าจะมีพี่น้องประชาชนอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ ผู้ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ไปทำงานก็ไปก็ไปทำงานตาม ตามที่เคยปฏิบัติเช่นประจำทุกวันหยุดเสาร์ที่ก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้โรงเรียนก็ปิดมหาวิทยาลัยก็ปิดอะไรเงี้ยนะฮะแต่ข้าราชการก็ยังทำงานกันอยู่ เพราะว่า ไวรัส โคโรนานี่ก็ถือว่าร้ายแรงมากทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันไปทั่วโลก ถ้าจะพูดถึงประเทศไทยเราก็ที่รู้กันอยู่นะฮะแต่รายละเอียดต่างๆก็ยังมีที่จะคุยให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันวันนี้ผมที่มานี่ไม่ใช่ว่าจะมาเน้นหนักว่าเอ๊ะตอนนี้ทำไม บ้านเมืองกำลังเป็นเช่นนี้ทำไมรายการนี้จึงมาถามท่านนายอำเภอ ท่านใหม่ที่ย้ายมาใหม่ๆใหม่ๆนะฮะมาจำอยู่ที่อำเภอเมืองจันทบุรีซึ่งภาวะที่บ้านเมืองกำลังเดือดร้อนแต่ ทำไมจึงถึงต้องมาสัมภาษณ์อะไรท่านในณระยะเวลานี้คือไม่ใช่อะไรฮะอยากให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักด้วยและเดี๋ยวท่านก็จะมีข้อมูลเรื่องไวรัสเนี่ยนะฮะมาคุยกับท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นสวัสดีนะฮะสวัสดีครับท่านอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านอำเภอไม่เห็นหน้าหน่อยนะฮะ
ขออนุญาตเปิดหน้านิดหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวขัดนโยบายครับ
<laughs> ครับครับ
แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับผม
ครับครับเน็ต
วุฒิกรสุขีนัยนะครับ
ครับ
ย้ายมาดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองจันทบุรีตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ผมย้ายมาจากอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นนิดนึงนะครับ ชีวิตที่เปลี่ยนเลยนะครับ จาก ที่เคยอยู่เมืองสิงห์บุรีเนี่ยเมืองเก่าเมืองนักรบเนี่ยเขาจะ
อืม
มีอาชีพเกษตรกรรมกันนะครับ ที่นี่เราก็จะเกษตรกรรมอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่จะเป็นเรื่องของสวนผลไม้นะครับ ที่นู้นก็จะทำนา บริบทของการบริหารงานของชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อำเภอที่ อำเภอเก่าอ่ะก็จะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ใช้ชีวิตแบบชนบทที่นี่ ก็เป็นสังคมเมืองแล้วใครก็รู้อยู่ว่าจันทบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างครับเศรษฐกิจดีมากนะครับ
ครับ
จะมีทั้งพลอยแล้วก็เรื่องของผลไม้ซึ่งเป็นส่งออกเราอยู่ระดับ ต้นๆของประเทศนะครับ ที่จะมีลงเลยนะครับผมครับ ก็ ต้องเรียน ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะเขตอำเภอเมือง ขออนุญาตปิดปากเหมือนเดิมนะครับผมครับ เพื่อ นะครับป้องกันเชื้อครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ เมืองที่ท่านอยู่นี่เป็นเมืองแม่ลานะฮะมาปลาเผาแม่ลามีชื่อเลยมีชื่อมากเลยนะฮะ
ไม่ครับแม่ลาจะอยู่ที่บางระจันครับเพราะผมชื่อค่ายบางระจันจะไม่จะไม่ได้มีทางปลาเผาสักเท่าไหร่จะเป็นเมืองที่เป็น
ใช่ฮะอยู่ แต่
ที่ตั้งอนุสาวรีย์ของวีรชนสิบเอ็ดท่านนะครับผม
ครับแต่ที่ผมพูดเนี่ยหมายถือว่าเป็นจังหวัด
อ่าใช่ครับใช่ครับจังหวัดแม่ลาครับผมครับ
คือจุดขายของเขาก็ปลาแม่ลาเหมือนกันนะฮะปลาเผาเนี่ยนะฮะ
ครับผมครับครับครับผมครับ
แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกมากมาย
ครับ
เท่าที่ผมถือว่าเป็นเป็นเมืองผ่านสายเอเชียที่ เอ่อที่ว่าใกล้กรุงเทพหน่อยนะ
ครับผมใช่ครับผมครับ
นะฮะตัวท่านไปกรุงเทพนี่ก็สบายเลยนะ
ครับผมก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วครับผมครับ
ครับแล้วท่านมารับตำแหน่งเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ผมมาเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน
อ๋อเดือนนี้นะฮะ
ที่ผ่านมาครับเดือนนี้ครับผมครับมา
อ๋อก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่วันนะครับ
ครับครับวันนี้ก็ได้สองอาทิตย์พอดี ครับผมครับ
อืม แล้วท่านรับราชการอยู่ที่เอ่อ จังหวัดลพบุรีนี่นานเท่าไหร่ครับ
ที่สิงห์บุรีใช่ไหมครับ
ไอ้ที่สิงห์บุรีฮะ
ผมอยู่อ่า ปีกับห้าเดือน
ปีกับห้าเดือนนะฮะ
ปีกับห้าเดือน
ในตำแหน่งนายอำเภอนะฮะ
ในอำเภอครับในอำเภอ
แล้วก่อนที่จะอยู่ที่สิงห์บุรีแล้วฮะ
ผมเป็นนายอำเภอที่พานทองชลบุรีครับ
โอ้ก็อยู่ชลบุรีเนี่ยนะถ้าอยู่ภาคท่านอยู่ก็เคยอยู่ภาคตะวันออกมาเหมือนกัน
อยู่ครับอยู่เป็นนายอำเภอตาพระยาสระแก้วก็เคยเป็นครับ
อ๋อไม่ถึงกับเป็นคนภาคตะวันออกนะฮะ
ไม่ครับผมเป็นคนกรุงเทพครับคนกรุงเทพมหานครครับผมครับ
โอ้คนกรุงเทพนะฮะอืมแต่แต่ท่านจะเกษียณอีกไม่กี่กี่ปีฮะ
อีกสองปีครับ
อีกสองปีแต่หน้าตาท่านยังหนุ่มอยู่เลย <laughs> จะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยทำงานหนักหรือว่าออกกำลังกายประจำยังไงฮะถึง
<laughs> ขอบพระคุณมากครับผม ผมไม่ค่อยเครียดนะฮะก็ออกกำลังกายประจำนี่แน่นอนอยู่แล้วครับผมครับผมครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่มีเรื่องต้องเครียดอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็มันก็มีครับเป็นนายอำเภอมันเครียดแต่เราก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้คือจริงๆแล้วมีเรื่องที่อยากจะเรียนให้พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีทราบ
อืม ครับครับ
บรรพบุรุษผมจริงๆเนี่ยคุณปู่ผมเนี่ยเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ
อ้าวครับ
แต่ ฟังจากที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่า พอท่านเป็นหนุ่มเนี่ยท่านก็ เดินทางเข้ากรุงเทพอะไปเรียนหนังสือต่อคือหนีอ่ะหนีจนหนีจันทบุรีไปอยู่กรุงเทพอะครับผม
ครับ ครับ อืม อืม
ผมก็มีเป็นคนที่มีเชื้อสายจังหวัดจันทบุรีนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นอำเภอขลุงหรือว่าเป็นอำเภออะไรหรือเปล่า
แล้ว อ๋ออันนี้ที่ว่ามีเชื้อสายจันทบุรีนะแล้วในช่วงที่ยังที่ที่เอ่อยังหนุ่มช่วงช่วงยังหนุ่มนั้นแน่นหรือทำหน้าที่ทำงานได้แล้วทำงานทำการแล้วนะเคยเคยมาจันทบุรีไหมฮะ
ก็มาก็มาราชการมาดูงานมาอะไรเงี้ยครับแต่ไม่เคย
อ๋ออ๋อ
คือไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพราะว่า
อืม
เพราะว่า ชีวิตเนี่ยของคุณพ่อเนี่ยแล้วก็ของคุณปู่ก็จะอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย
ครับครับ
ก็คือแต่คุณพ่อแค่เล่าให้ฟังว่าคุณปู่เนี่ยเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีเท่านั้นแหละครับผม
ครับครับ
เขาก็เป็นจริงๆก็เป็นลูกหลานจันทบุรีเหมือนกันนะครับผมเนี่ย
อ๋อครับครับก็
ครับผมครับ ครับ
ก็เลยไม่ต้องไม่ถึงจำเป็นต้องฝากฝังเท่าไหร่นะเพราะว่า
<laughs> ครับผมครับขอบพระคุณมากครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีญาติพี่น้องไม่ได้มีอะไรครับก็ยังไม่รู้ว่าภูมิลำเนาเดิมคุณปู่อยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบ
อืม
ครับผมครับ
ครับทีนี้พอผมผมจะถามจะเรียนถามท่านถึง นโยบายของมหาดไทยหรือจะเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรก็ตามทีนะฮะหมายถึงเวลานี้นะครับผมจะวกมาตรงนี้ก่อนดีกว่าตอนตอนนี้เข้าที่ส่วนตัวผมนะฮะผมเห็นมามาที่ทำการที่ว่าการอำเภอเพราะทำข่าวมานานก็รู้
ครับ
ว่าเป็นยังไงว่าอืมที่ทำการที่ที่ที่ทำงานนี้ที่ทำการว่าที่ว่าการอำเภอเนี่ยนะก็หลายปีแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็รู้เฮ้ยเฮ้ยทรุดโทรมปะและปะอีกอะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ ครับ
มีแนวโน้มที่จะสร้างใหม่ไหมฮะ
ครับ เรียนอย่างนี้เลยครับ ขออนุญาตเรียนให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองจันทบุรีทราบนะครับ
ครับ
อ่า อำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ยเป็นอำเภอเก่าแก่ร้อยกว่าปีและมีชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์อะไรเราก็รู้กันดี
อ๋อครับ
นะครับ แต่ตัวที่ว่าการอำเภอแห่งนี้เนี่ย สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับผม
อืม
สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นับถึงปัจจุบันก็ ห้าสิบห้า ปี
ครับ
นะครับ แล้วเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็มีการต่อเติมไปเนื่องจากเป็นอำเภอใหญ่
ต่อเติมต่อเติมครับ
ทีนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
เนี่ยครับ
ฮะ
เราได้รับงบประมาณในการก่อสร้างที่ว่าการอำเภอใหม่นะครับ
อืม อ๋อครับ
เพื่อให้อำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีที่คุ้นเคยเนี่ย เราจะสร้างณจุดเดิมเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรื้อแล้วก็สร้างใหม่นะครับ
ที่เดิมสร้างใหม่ที่เดิม
ที่เดิมครับ
ฮะ
ระยะเวลาที่จะสร้างเนี่ย สูงสุดเนี่ยไม่น่าจะเกิน หนึ่งปีกับหกเดือนนะครับ แต่
ปีปีหกเดือนที่สร้างเสร็จแล้วฮะ
ปีกับหกเดือน น่าจะต้องต้องเสร็จครับต้องเสร็จไม่ใช่ต้องไม่ใช่ต้องเสร็จ
โอ้ครับครับ ครับ
แต่ผมว่ามันเดี๋ยวผมว่าสมัยเนี้ยเทคโนโลยีมันดีนะครับมันมีแผ่นอะไรสำเร็จเยอะแยะครับผม
มันฮะฮะ ครับ
นะครับเราแต่ก็ยังตอนนี้อยู่ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอยู่นะครับผม
อืม
และเมื่อทุบที่ว่าการอำเภอส่วนนี้เนี่ย ส่วนราชการอื่นๆเขาจะต้องไปจำเป็นแต่ตัวหลักตัวเมนหลักของที่ทำการปกครองอำเภอเนี่ย
ฮะ
เราจะไปขอ ใช้คำว่าไปขออาศัย
ครับ
นะครับไปขออยู่กับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรงที่เป็นศูนย์โอท็อปนะครับที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับ
อ๋อ
จะอยู่ตรงข้ามกับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านของจังหวัดนะครับ ยกเว้นฝ่ายทะเบียนและบัตรที่จะตั้งอยู่ทางที่ ห้องประชุมอำเภอคงอยู่ณจุดเดิมตรงนี้นะครับผมครับ
อ๋อที่ห้องประชุมอำเภอนะ
ห้องประชุมอำเภอครับเพื่อว่าอำนวยความสะดวกกับพี่น้องครับจะได้ไม่ต้องไปไกล
ฝ่ายทะเบียนนะฮะ
แต่ครับแต่ในส่วนที่อำนวยความสะดวกในเรื่องอื่นในส่วนของความเป็นธรรม
อืมอืม
งานปกครองอะไรเราจะเดินทางไปทางนู้นก่อนครับผมครับ
อ๋อ
ครับผมครับ
แล้วนี่จะเริ่มเมื่อไหร่ฮะ
ก็น่าจะเริ่มจริงๆผมไม่มั่นใจแต่ภายในเดือน เมษายนเนี่ยเราต้องย้ายแล้วครับ
ภายในเดือนนี้นะฮะโอ้โหจะได้ประชาสัมพันธ์
ภายในเดือนนี้จะต้องย้ายที่ทำการใหม่แล้วครับ วันนี้ก็จะได้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยที่ในห้องนี้ก็จะไม่มีแล้วครับผมครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโจโฉลืมเก็บภาพหน่อยนะ
ครับผมครับเก็บภาพในห้องนี้ครับผม
เออคือ เออคือถ้า ถ้าย้ายไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ที่นำเรียนท่านสัมภาษณ์ก็อยากจะท่านให้ท่านบอกด้วยไงกันว่าโอเคเรามีจุดที่
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนมาใช้บริการได้ก็คือหน่วยทะเบียนราษฎร์
ทะเบียนทะเบียนแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนครับผม
ทะเบียนบัตรประชาชนทะเบียน
อยู่ทางด้านหลังนะครับอยู่ทางห้องประชุมครับผมเราไม่ได้ย้ายไปครับผมครับ
อ๋อเกี่ยวใช่ฮะเกี่ยวเกี่ยวกับทะเบียนนี่มาใช้บริการท่านตรงตรงที่หอ
ที่นี่ครับผมครับผมครับ
ศาลาตรงที่หอ หอประชุมนะฮะ
ครับผมครับแต่ถ้าติดต่อในเรื่องอื่นก็ขอความกรุณา
อืม
ครับไปที่ศูนย์โอท็อปตรงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมริมถนนสุขุมวิท
อ่าอ่าสรุปแล้วคือถ้าต้องการติดต่อส่วนอื่นต้องไปที่อบจ
ใช่ครับใช่ครับผมครับครับผมครับ
นะฮะแต่ถ้าต้องการติดต่อทางด้านทะเบียนทะเบียนราษฎร์อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับผมครับมาที่นี่
มาที่หอประชุมอำเภอเมือง
ครับผมต้องกราบขอประทานอภัยพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีชาวอำเภอเมืองด้วยแล้วก็ที่ใช้บริการนะครับยุ่งยากนิดนึงแต่
นะฮะ ครับ
ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นครับผมครับ
อืม ครับ และรูปแบบของรูปรูปแบบตัวอำเภอนี้จะเป็นลักษณะเดิมหรือสร้างมีมีโครงสร้างใหม่ขึ้นมายังไง
โครงสร้างใหม่ครับโครงสร้างใหม่ของกรมโยธาเลยครับผมครับใหญ่โต
โอ้แบบใหม่เลยนะ อ๋อ
ตามภาษาอำเภอใหญ่ครับผมครับ
เหรอฮะ
ครับผมก็จะรองรับได้ทั้งหมดนะครับผมครับ
อืม
ระบบทะบงทะเบียนอะไรก็จะกว้างขวางขึ้นอะไรขึ้นนะครับผมครับ
อืมจะเป็น
ครับผมบริการพี่น้องประชาชนได้ไหม
ลักษณะสองชั้นแบบนี้นะ
สองชั้นครับสองชั้นครับสองชั้นครับผมครับ
อืมครับ ที่จอดรถจอดลาด <laughs> มันก็ได้แค่นี้เองนะ
ที่ที่จอดรถนี่ก็ ทุกทุกอำเภอเมืองในประเทศไทยมีปัญหาหมดนะครับไม่ว่าจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ครับผมครับ
เออส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่จอดรถนะเพราะมันอยู่ในในตัวเมืองแค่นี้ด้วยไม่มีที่
ปัญหาไปครับผมครับ ใช่ครับผมครับแต่ผมว่าที่นี่ก็ยังพอพอที่จะอำนวยความสะดวกได้แล้วเดี๋ยวพอ พอถ้าเรากลับมาสู่ระบบเดิมเดี๋ยวก็จะมี
อืม
อสครับเดี๋ยวเขาจะคอยจัดระบบจราจรให้นะครับผมครับครับผมครับ
อ๋อ ของเรานี่ยังดีที่อยู่ใกล้สนามกีฬากลางนะ
ครับผมครับยังพอพอไปได้ครับผม
<laughs> ยังพอไปได้นะฮะ
ครับผม
ครับเอาละฮะทีนี้มาเข้า เอ่อ จุดสำคัญเลยนะฮะ
ครับเชิญครับเชิญ
ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ต้องรับนโยบายมาเหมือนเหมือนกันที่จันทบุรีเป็นไงบ้างครับ
ครับ คือจันทบุรีผมรับนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตอนนี้เราคุยกันเรื่อง โควิด สิบเก้า เนี่ยโคโรนาไวรัส
ฮะฮะ
disease หนึ่งไอ สิบเก้า เนี่ย
ฮะ
นะครับผมณวันนี้เนี่ยณวันที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยผมว่า พวกเราเนี่ย รู้กันหมดแล้วว่าความ อันตรายใช้คำว่าอันตรายเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการรณรงค์ให้ใส่หน้ากากรณรงค์ในเรื่องล้างมือบ่อยๆรณรงค์ในเรื่องของการกินร้อน แล้วก็ส่วนตัวไม่สูงสิงอะไรกับใครเนี่ยมันพวกเรารู้หมดแล้วว่ามันจำเป็นนะครับมันจำเป็น แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยที่เรายังต้องรณรงค์กันโดยต่อเนื่องก็คือในเรื่องของ การอยู่บ้าน นะครับการอยู่บ้านการยังไม่สูงสิงคือเราจำเป็นนะ
อืมครับ
ผมเรียนว่าจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยยังไม่ได้ปิดเมืองนะครับยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้ล็อกดาวน์ที่ภาษาอังกฤษล็อกดาวน์คือแต่พวกเราในเมื่อไม่ใช่ว่าล็อกดาวน์ไม่ใช่ว่าเราอ่อน
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าเราอ่อนข้อให้หรือว่าเรากาดตกอะไรอย่างที่เขาพูดกันแต่หมายถึงว่า เราเชื่อว่าคนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นคนที่มีวินัย
ครับ
รู้ว่าอะไรควรไม่ควร ป้องกันตัวเองได้นะครับผม พอเราพอเราไม่ล็อกดาวน์เนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจของเมืองเราเนี่ยไม่ย่ำแย่มากนะครับ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะประพฤติเหมือนที่อื่นเช่น จะไป มั่วสุมกินเหล้าปาต้งปาร์ตี้อะไรพวกเราไม่ทำอยู่แล้วคนจันทบุรีดีอยู่แล้วครับผม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นก็เป็นจุดที่เราจะต้องเราก็ต้องช่วยกันระวังตัวเราเองเหมือนกันนะครับผมครับ
อืมอืม
ตรงนี้นะครับ นโยบายที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านวิทูรัตน์ศรีนามเนี่ยท่านให้ไว้ก็คือในเรื่องของการที่ เราจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของ ผลิตผลของเราที่เป็นที่ขึ้นหน้าขึ้นตาก็คือในเรื่องของผลไม้
อืม อา
นะครับ ที่เรียกว่าลงเนี่ย
อืม
นะครับลงเนี่ยเราต้องการแรงงาน ที่จะต้องเข้ามาช่วยในการอำนวยความสำเร็จ
อืม อืม
แรงงานก็ต้องเดินทางจากที่อื่น ตรงนี้นะครับหน้าที่ของนายอำเภอ ก็คือจะต้องประสานงานกับลงในเรื่องของการที่นั่นเขาเดินทางเข้ามา จะต้องคัดกรองจะต้องเก็บตัว อะไร สิบสี่ วันที่เขาอยู่ในกลุ่มของเขาอะนะครับผมครับ ไม่มาปะปนขณะเดียวกันเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเขาเนี่ยมาอยู่ในโลกของเขาซึ่งมีพื้นที่เนี่ยเขาก็จะไม่ออกไปไหน
ทางโลกให้ความร่วมมือดีไหมครับ?
ดีครับดีมากเลยครับทุกโรงครับให้ความร่วมมือดีมาก
อืม
เพราะเขาเพราะลงเขาก็ตระหนักดีว่าถ้าเขาดื้อ ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าสักลงหนึ่งจะมีคนติดเชื้อมาเนี่ย
อืม
มันก็ต้องหยุดทั้งลง ผลไม้ตัวนั้นก็ขายไม่ได้ถูกไหมครับ
อ๋อ ใช่ๆๆเออเออ
ความเสียหายมันเยอะ
ครับ
ครับผม แต่แต่จริง ๆ แล้วเป็นผมว่าคนจังหวัดจันทบุรีเป็นคนนิสัยดี
ครับ
นะครับพูดคำว่านิสัยดีก็คือหมายถึงว่ารู้ว่าอะไรที่ควรอะไรไม่ควรตรงนี้ครับผม
อืม
เราก็จะกักตัวไว้ว่าคนงานตรงนี้สมมติว่ามาจากต่างจังหวัดทางพี่น้องทางภาคอีสานเนี่ย พอมาเสร็จแล้วปั๊บเราก็คัดกรองตรวจจุดคัดกรองของเราเนี่ยแน่นหนามากไม่ว่าจะเป็นทางแก่งหางแมวทางโป่งน้ำร้อนอะไรที่หลุดเข้ามานะครับ ที่เดินทางกันเข้ามาเนี่ยก็เข้าพอเข้ามาถึงอยู่ในโรง สาธารณสุขเรากำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็จะเข้าไปดู พอเข้าไปดูเสร็จปั๊บก็จะทำสัญลักษณ์ติดไว้ว่าเนี่ยคนพวกนี้เข้ามา ถามว่าเขาผ่านเขาไม่มีเชื้อเขาอยู่ในกลุ่มของเขาได้ แต่ในกลุ่มของเขา เขาก็ต้อง social distancing
ครับ
ใช่ไหมครับ อยู่กันไม่ใช่ว่าจะมานอนอะไรกัน ไม่ได้มาสังสรรค์อะไรเขาอยู่ในกลุ่มเขาแต่กลุ่มพวกนี้จะออกไปไหนมาไหนไม่ได้
อ้ออ้อๆ ครับ
นะครับ ทางเจ้าของลงทางบุรีก็ต้องดูแลในการเลี้ยงดูกันไปยังคือยังไม่ให้ออกมา
อืม
จนกระทั่งครบ สิบสี่ วันหรือว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยว่าไม่ติดเชื้ออะไรแน่นอนก็ค่อยก็ค่อยดำเนินการกันอีกทีเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจของ จังหวัดจันทบุรีเรา ติดชะงักนะครับผมครับ
เออแล้วจริง ๆ แล้วปัจจุบันนี้แรงงานต่างด้าวมีเพียงพอไหมครับ สำหรับ ก ก เกษตร เอ่อ เกษตรกรที่ต้องใช้แรงงานอยู่เนี่ย
ก็ผมว่ายังเพียงพออยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีเรื่องร้องเรียนยังไม่ขออะไรเข้ามาครับผมครับ
อ้อ อ้อเหรอครับเออที่เขา
ครับผม
ที่เขา <chuckles> ที่เขาแรงงานต่างด้าวที่เขาไปแล้วเขาให้ ให้เข้ากลับเข้ามา
ตอนนี้เขาลงทะเบียนก็จะเริ่มทยอยเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบแปดครับแต่ต้องขอเข้ามานะครับ
จะเลยอ๋อทยอยกลับเข้ามานะครับ
เข้ามาแล้วก็ต้องกักตัวเราก็ต้องวางวางนโยบายกักตัวนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ที่อำเภอเมืองจันทบุรีของเราเนี่ย
อืม
เราจะมีที่กักตัวเขาเรียกว่า state quarantine อยู่ที่ วัดคมบาง จริงๆวัดคมบางนี่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้ให้ไปอยู่วัดนะครับ
อ้อ อะฮะ
เขามีค่ายลูกเสือของเรา ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าท่านพระอาจารย์
อามีค่า ครับ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยที่เขาเรียกท่านอาจารย์ตุ๊กแกเนี่ยท่าน
พระอาจารย์ตุ๊กแก พระอาจารย์ตุ๊กแก ครับ
ให้ความเมตตาอย่างสูงนะครับผม
ๆ อื ม <chuckles>
เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเป็นคนต่างมาจากต่างประเทศแล้วมีภูมิลำเนาอยู่อำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ย
อืม
เราก็จะส่งไปขออนุญาตใช้คำว่ากักตัวหรือควอรันทีนที่นั่นนะครับ
อา ครับ
แต่ผมยืนยันครับว่าได้รับการดูแลอย่างดี ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านก็จะลงไปตรวจเยี่ยมในอำเภอนี้ต้องไปบ่อยครับ
อืม อืม
อาหารการกินอะไรรับรองว่าไม่เหงาไวฟง ไวไฟมีพร้อมครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เพิ่งส่งตัวเจ็ดคนแรกที่เข้ามาจาก ทางจังหวัดกัมพูชานะครับ กลับไปที่ภูมิลำเนาหลังจากครบ
อืม
สิบสี่ วันแล้วครับผมครับ
อืม
ครับผมครับ
เออตรงนี้ภาพรวมณเวลานี้นะ ที่จันทบุรีเป็นไงฮะ
ที่จันทบุรีผมว่าปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ไม่มีสถิติผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีเพิ่มใช่ไหมฮะ
แล้วก็แล้วก็สามรายที่ติดเชื้อก็กลับบ้านไปแล้วก็ถือว่าปลอดภัยก็ยังอยู่ในเขตเฝ้าระวังนะครับ
อืม อืมครับ
คนที่ อยู่ในเข้าข่ายที่ว่าเดินทางเข้ามาต้องกักตัวเขาก็อยู่ในระเบียบวินัยไม่มีใครดื้อไม่มีอะไรครับผมครับ
ทำตามกฎระเบียบเลยนะฮะ
ครับผมครับ
แล้วทีนี้บางจังหวัดนะฮะถ้าที่ตกเป็นข่าวเนี่ย เก็บตัวอยู่ในบ้านในครอบครัว เรียกว่าอยู่ในบ้านเลยเนี่ยนะฮะบางทีข่าวที่ออกมาเนี่ยยังคือ
ครับ
<laughs> คือคนที่อยู่ในบ้านอยู่ในอยู่กับครอบครัวกลับติดกัน
ครับ
กลับกลับไปติดเชื้อไวรัสนี้ขึ้นมาเนี่ยมัน ยังไงฮะเนี่ย
ผมเข้าใจว่าขอประทานโทษนะครับ อันนั้นมันเป็นทางการแพทย์ก็ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวผมก็คิดว่าคุณคงปกปิดข้อมูลในตอนที่
อ๋ออ๋อ
ให้ข้อมูลกับทางการแพทย์นะครับผมครับ
ครับครับครับ
เขาถึงบอกไงว่าตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างเราก็ต้อง
ต้องพิจารณา
เราต้องเราก็ต้องให้ข้อมูลที่แท้จริง
อ่าฮะ
ในวิธีการที่ให้ข้อมูลที่ง่ายที่สุดถ้าไม่อยากจะไปโกหกก็คือก็ไม่ต้องไปไหน ก็ต้องอยู่บ้านเราก็ทราบใช่ไหมครับว่าที่เกิดที่เขาเรียกกันว่า
อืม
super spreader เนี่ยก็คือมาจากสนามมวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะฮะฮะ
ใช่ไหมครับเราก็ต้องให้ข้อมูลเท็จจริงไปว่าไปไหนมาไหน ถ้าเกิดถ้าเราอยู่บ้านจริงเราไม่เราเราพูดความจริง
อืม
ใช่ไหมครับมันโอกาสติดเชื้ออะไรมันก็ไม่มี
อืม
แต่นี่ไปบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยแต่จริงๆไปนู่นไปนี่มาแล้วมันก็ไปมันก็รู้ที่ติดเชื้อ
อืม <laughs> อ่าฮะ
ผมเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้นนะครับผมครับ
เออ แบบนั้นนะฮะ
ครับผมครับ
แล้วผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนี่มีมีเป็นบ้างไหมฮะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่มีนะฮะ
ครับผมครับทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นี่หน้ากากร้อยเปอร์เซ็นต์ล้างมือการคัดกรองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมครับ
อืม
ทุกอย่างครบหมดครับผมครับครับผม
อืมครับในไหนที่ท่านมาย้ายมาใหม่ท่านมีอะไรอยากจะ เอ่อ คุยกับพี่น้องประชาชนชาวจันทบุรีบ้างฮะหรือ
ครับก็ขออนุญาตพูดจากใจว่า เป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่ได้มารับราชการที่นี่นะครับ ผมก็รับราชการมาหลายที่ก็ ดีบ้าง บางที่ก็แห้งแล้ง บางที่ก็ยากจน แต่ก็ได้มาอยู่เมืองที่เป็นชื่อของประวัติศาสตร์นะครับ เมืองที่ทุกคนรู้จักในนามที่ว่า เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีเอกราชทุกวันนี้นะครับ ก็รู้กันอยู่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย ท่านก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ในการบัญชาการที่เข้าไป ยึดกู้กรุงศรีอยุธยาคืนนะครับ ก็ยินดีภาคภูมิใจกับพี่น้องชาว
อืม
จังหวัดจันทบุรีนะครับ โดยเฉพาะชาวอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ ผมก็ ดีใจที่ได้มาอยู่เมืองนี้นะครับ เมืองประวัติศาสตร์และเป็นเมืองที่ได้ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของ เป็นเมืองเศรษฐกิจเนี่ยคือเศรษฐกิจของประเทศเราในประเทศเราเป็นรัฐเดียว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น สมมติว่าอย่างจันทบุรีเนี่ยเศรษฐกิจดีเนี่ยมันก็ส่งถึงไปจังหวัดที่เขา เศรษฐกิจไม่ดีขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับมันก็ทำให้มันก็หล่อเลี้ยงกันไปได้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ว่าโอเคว่าจันทบุรีเศรษฐกิจดีคนรายได้ดีเก็บภาษีแต่ของเราใช่แต่ของเราไม่ใช่ของเราเก็บภาษีได้แล้วก็ส่งเข้าไปสู่รัฐ
อืม อืม
แล้วก็ไปสามารถไปบริหารที่อื่นได้ครับผม ก็ยินดีมากนะครับยินดีที่ได้มารับราชการที่นี่ครับผมครับ
อืม ครับ
ครับผมครับ
เท่านี้นะฮะ
ครับครับกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านนายอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับท่านวุฒิกรสุขีนัยนะฮะ เมื่อตอนต้นรายการผมไม่ได้แนะนำชื่อแต่ท่านแนะนำให้ผมเสร็จเรียบร้อย ท่านนายอำเภอ เมืองคนใหม่ย้ายมาเมื่อต้นเดือนนี้เองนะครับ และท่านก็ เคยอยู่ในภาคพื้นภาคตะวันออกมาด้วยพูดกันง่ายๆยังแถมเป็นเป็น เป็นอะไรนะมีบรรพบุรุษเป็นคนจันทบุรีด้วยนะฮะ
ครับผมครับ
ก็เลยทำให้ยิ่งรู้พื้นที่นี้ดีมากขึ้นไปกว่าเดิมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็อยากจะมาอยู่เมืองประวัติศาสตร์อย่างนี้นะฮะอย่างจันทบุรีเมืองเศรษฐกิจที่ใครๆก็ยอมรับมาในอดีตที่ผ่านมายิ่ง เอ่อเป็นที่รู้กันนะครับว่า ระยะเวลาที่เมืองเพชรเมืองพลอยกำลังฟู่ฟ้า ช่วงที่ผ่านมานั้นจังหวัดจันทบุรีนี่รู้ไปกันทั่วประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจจะไปถึงทั่วโลกด้วยก็ได้ในเรื่องทางด้านอัญมณีเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมมีโอกาสได้มาพบกับท่านนายอำเภอท่านย้ายมาใหม่ๆเนี่ยนะครับก็คงจะยังไม่มีอะไรคุยกันมากมายก็รอให้ ไวรัสชุดนี้หายไปซะก่อนเนี่ยนะครับและอีกจะได้มีงานมีการมีงานที่ท่านจะต้องทำอีกเยอะและรวมไปถึง วันไหนที่ ขึ้นเสาเอกอาจจะต้องมาถ่ายทำ เพื่อนำเสนอข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าจันทบุรีจะมีที่ว่าการอำเภอแห่งใหม่ ที่เดิมแต่ว่าเป็นสถานที่ใหม่นะฮะสร้างใหม่ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการกันต่อไปแต่ในเบื้องต้นจำไว้นะฮะท่านผู้ชมที่ต้องการมาติดต่อเกี่ยวกับเรื่อง ทะเบียนต้องไปติดต่อที่หอประชุมอำเภอเมืองแต่นอกนั้น ท่านจะต้องไปติดต่อที่อบจคือสำนักงานจะย้ายไปอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะฮะแต่จะไปประมาณ
ครับ
ในเดือนนี้นะฮะ
ในเดือนนี้ครับผมครับ
ครับครับครับเพราะฉะนั้นผมวันนี้ผมพร้อมด้วยท่านนายอำเภอคนใหม่นะฮะท่าน วุฒิกรสุขีนัยขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันฮะโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ